โยโยโยสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยวันนี้พี่ต้องลง Toilet Tower Defense ไอตัว Sheep Drill Man เว้ย แต่ว่าคลิปพี่หาย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลง Five Nights Tower Defense ก่อนละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครในซีซั่น4นะครับซีซั่น4เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวละครก็เป็น Music Man นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่อยู่ระดับ 30 คือ Tangle กับ Mendo นะครับ ก็มี 3 ตัวละครนะครับ เจ้า Music Man นะครับเป็นตัวละครที่ลด cooldown ที่ดีสุดในปัจจุบันนะครับ ซึ่งลดให้ตัวละครที่โดน buff เนี่ยเหลือ cooldown เพียงแค่ 0.7 นะครับ สมมติตัวละคร cooldown 10 วิก็จะเหลือ 7 วิประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันมากกว่าเบโลล่าที่เหลือแค่ 0.76 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่เทียบให้ดูเลย ดูนะ ตัว Music อยู่ที่ 0.7 นะครับ ส่วนเบโลล่า 0.76 นะฮะ อาจจะงงว่า เฮ้ยพี่มันคำนวณยังไงวะ หลักการของมันเนี่ย ไอตัวเลขเนี้ยยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ มันคำนวณจากการคูณเช่น 10 วิคูณ 0.7 ก็เหลือ 7 วิเนาะประมาณนี้ อย่างเบโลล่าเนี่ย ถ้ามัน 10 วิคูณ 0.76 มันก็จะเป็น 7.6 วิประมาณนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเทียบกันในเกมดูแล้วกันนะครับ ดูพูดตรงนี้มันดูยากเว้ย ถ้าดูในเกมจะเข้าใจง่ายนะฮะ ตัวต่อไป Tangle นะครับ Tangle เนี่ยเป็น splash ที่จะเรียกว่าสายฟรีใช้ได้นะ แต่ว่าตัวอื่นดีกว่า Phone Guy ก็ดีกว่านะครับ ถึงจะมี damage เหมือนจะเยอะนะ จริง ๆ ถือว่าโคตรน้อยเลย เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องรีวิวเนาะ ส่วนตัวต่อไปเมนโตเมนอะไรวะ เมนโด เออ เมนโด เมนโด ตัวนี้นะครับ เป็นประเภท Trap Layer เป็น bear trap กับดักหมีนะฮะ ซึ่งเอาจริงเนี่ยไม่รู้ว่ามันคือยังไงเว้ย แต่เหมือนกับว่าวางกับดักแล้วก็ซ้อนกันได้ไม่เกิน 300 อัน ถ้า 300 อันมันวางไว้ 300 อันปุ๊บ มาเหยียบก็จะโดนประมาณ 2.4 ล้านเนาะ มันดูไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวไปรีวิวเจ้า 4 ตัวนี้เลยละกัน เอ้ย 3 ตัวนี้เลยละกันนะฮะ แต่ก่อนไปพี่ขอสุ่ม buff แป๊บนึงนะสำหรับ Phone Guy เนี่ยได้เป็น Puppet Nightmare ก็ดี หรือจะเป็น buff เพิ่มระยะก็ได้ โอเค พี่ได้มาในส่วนของ buff เพิ่มระยะอัน 3 นะครับ ส่วน Tangle เนี่ยพี่ว่าเอาอะไรก็ได้เนาะที่เป็นพวกโจมตีเพิ่มระยะประมาณนี้นะครับ โอเค พี่ได้มาเป็น Puppet Nightmare นะครับ ส่วนตัวต่อไปเมนโดอันนี้พี่ไม่รู้ว่ะเมนโดเมนโด มัน cooldown เยอะจริงๆ อยากลด cooldown แต่ว่า อย่าไปหาอะไรเยอะเลย <laughs> มันน่าจะไม่ได้ใช้นะฮะตัวเนี้ยแบบเกมปกติไม่น่าจะมีคนเอามาใช้กันปะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปลองในเกมแล้วกัน โอเค ก็ได้เป็น Puppet Nightmare เหมือนกันนะครับ ในตานี้นะครับก็รีวิวถึง 3 ตัวเพราะงั้นเดี๋ยวพี่ขอไปลง End Raid ละกันนะครับ เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคนละหนึ่งจึกด้วยนะครับ และขอฝากสปอนเซอร์สักนิดหนึ่งนะ หาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn Shop ยอดขายมากกว่า 140,000 ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆ ให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ 39 บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ และตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวพี่เริ่มจาก Tangle ก่อนละกัน Tangle เนี่ยใช้เงินในการลง 14,500 นะครับ ใช้เยอะมากอะแต่ว่า damage แค่ 1,200 ระยะ 25.5 cooldown 1.25 โอ้โห แล้วใช้เงิน 15,000 ในการขึ้นเลเวล2นะครับ มันดียังไงก่อนตัวเนี้ย <laughs> เอาจริงนะมันดียังไงวะ ถ้าเทียบกับตัวเก่าๆ หลายๆ ตัวยังดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาขึ้นเลเวล2นะครับ เลเวล2 damage เป็น 1,500 ระยะ 27 cooldown 1.15 นะครับ เลเวล3 damage เป็น 1,650 ระยะ 31.5 cooldown 1.05 นะครับ ใช้ 25,000 ในการขึ้นเลเวล4นะฮะ และพอเลเวล4เป็น 1,875 ระยะ 33 cooldown 1 วินะครับ ไม่รู้ว่ามีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเปล่า แต่รู้แค่ว่ามันโจมตีกลุ่มเนาะ แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นปะ ตัวละคร Tangle นะครับ สามารถวางได้ทั้งหมด 3 ตัวละคร อาจจะแบบไว้ตอบโจทย์ผู้เล่นใหม่ปะแต่ว่าตัวฟรีอะตัวฟรีจากตู้สุ่มธรรมดาก็ดีกว่านะเว้ย <laughs> จริงๆนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเราข้ามตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเจ้าเมนโดเมนโดนะครับ ตัวนี้ใช้เงินในการวางแค่ 8,000 damage 6,000 ระยะ 30 cooldown 4.5 นะครับ เป็นการวางกับดักไปที่พื้นนะฮะ พอเลเวล2เนี่ย damage 7,500 ระยะ 30 cooldown 4.4 นะครับ ใช้เงิน 12,000 ในการขึ้นเลเวล3นะครับ เลเวล3 damage 9,000 ระยะ 30 cooldown 4.2 14,000 ในการขึ้นเลเวล4นะครับ พอเลเวล4นะครับ damage 12,000 ระยะ 30 cooldown 4 วินาที ก็กับดักเนี่ยมันสามารถวางซ้อนกันสูงสุดแค่ 300 อันนะครับ แปลว่ากับดักเนี่ยวาง 300 อันปุ๊บ damage สูงสุดอยู่ที่3,600,000นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะ มันวางแบบ 4 วิวางครั้งอ่ะ กว่าจะครบ 300 อันนี่โคตรเยอะเลย ทีนี้นะครับ เรามาดูเจ้า Music Man ตัวละครที่ลด cooldown ดีสุดนะครับ อย่างเลเวล1เนี่ยมันบอกว่า cooldown เป็น 0.9 เนาะ ตัวนี้ก็ต้องเหลือ 3.6 นะครับ เพราะว่า 4 คูณ 0.9 ได้ 3.6 ก็หลายคนอาจสงสัยว่า เอ้ยทำไมตัวเบโลล่าไม่ดีกว่าหรอ มันเป็น 0.76 ก็นั่นแหละครับ ยิ่งตัวจำนวนคูณของ buff ลด cooldown ยิ่งน้อยยิ่งดีนะฮะ อย่าง Tangle ก็ 1 วิเหลือ 0.9 เนาะ เดี๋ยวลองอัพ Music ขึ้นเลเวล2นะครับ จะเป็น 0.8 ใช่ไหม ตัวเมนโดเนี่ยต้องเป็น 3.2 นะครับ อ่ะ กดดูใหม่ ส่วนเจ้า Tangle ก็ต้องเป็น 0.8 เพราะมันคูณ 0.8 นะฮะ พอเลเวล4ของเจ้า Music Man เนี่ย มันจะเป็น 0.7 ก็จะเหลือแค่ 3 วินะครับ Tangle ก็เหลือ 0.7 วินะครับ หลักการจำนวนการคูณของมันก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ งงเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันเข้าใจง่าย แต่ก็ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ดูเลือดบอลนะ 40,000 ปุ๊บ มันน่าจะทีเดียวควรตายอ่ะ เออ ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ต่อไป buff เพิ่มระยะนะครับ จริงๆเนี่ย buff เพิ่มระยะไม่มีผลกับตัววางกับดักเนาะ เพราะว่าตัววางกับดักมันจะวางกับดักอยู่ที่ข้างหน้าตัวเองนะฮะ อย่างเนี้ยเพิ่มเป็น 39 ก็ไม่ช่วยอะไรเลย แปลว่าจริงๆตัวเนี้ยพี่ว่าหาพวก buff ลด cooldown กับเพิ่ม damage ไปเลยดีกว่าเว้ย เพิ่มระยะไม่สำคัญนะฮะ เพราะสุดท้ายมันก็วางอยู่ข้างหน้าสุดเนาะ ส่วนเจ้า Tangle เด้งขึ้นมาเป็น 33.8 นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดู buff เพิ่ม damage เจ้า Shiny Endo นะครับ buff เพิ่ม damage เนี่ยน่าจะมีผลกับกับดักเนาะ เดี๋ยวดูสิ Tangle เพิ่มเป็น 2,906.3 นะครับ เทียบกับตัวไม่มี buff ก็เป็น 1,875 ห่างกันประมาณ 1,100 เนาะ 1875 ตัวนี้อันนี้ไม่มี buff นะ ตัวนี้มี buff เป็น 2,906 ห่างกันไม่มากนะฮะ ต่อไปเจ้าเมนโดเนี่ยน่าจะอันนี้ 12,000 เด้งมาเป็น 18,600 อู้เยอะเยอะเยอะ ก็ตัวแปรต้นมันเยอะเนาะ เพิ่มมา 6,600 นะครับ ค่อนข้างเยอะพอตัวเลย เอาเป็นว่ารวมๆก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า 3 ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าไงเดียส่วนตัวพี่รู้สึกว่าไม่ดี น่าจะไม่ดีแล้วกัน ไม่คุ้มที่จะเติมเนาะ จริงๆเนี่ย ตัวที่สำคัญสุดน่าจะเป็นเจ้า Music Man แต่ว่า Music Man เนี่ยเราสามารถไปหาซื้อได้ราคาประมาณ1,000 gem อ่ะ เอ้ย1,000 โซ หรือไม่ก็อาจจะต่ำกว่านั้นด้วย เอาเป็นว่ารวมๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ขอข้ามไป wave หลังๆเลย เราเจอปัญหากันแล้วว่ะ บอสบางตัวนะครับไม่เหยียบกับดัก คือเดินผ่านไปเลย แต่ก็บอสหลายๆตัวก็เหยียบนะ แค่ว่าจะมีแค่บางตัวเท่านั้นนะครับที่ไม่เหยียบ อย่างไอ้บอสตัวเนี้ยพี่แกล่อเดินผ่านกับดักชิวๆเลย <laughs> คือไอ้ตัวที่เดินตามอ่ะมันก็ยังเหยียบปกติเว้ย แต่ว่าบอสมันไม่เหยียบนะครับ ก็แปลว่าน่าจะมาได้แค่นี้นะฮะ แม่งเอ่ยแต่ถามว่าแรงไหมพี่ว่ามันก็ไม่แรงขนาดนั้นน่ะ คือ มันใช้ cooldown ในการวางนานแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัววางกับดักเนาะ สรุปก็ตายบอสตอน wave 120 นะครับ แต่ว่าเรามาถึง wave 127 เนาะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า 3 ตัวละครนี้ เมนโดที่วางกับดัก stack ได้ 300 พี่น่าจะเอาไปขายวะ <laughs> ไม่ได้ใช้ว่ะตัวเนี้ยแม่งใช้ยากแทงเกิลนี่อย่าพูดถึงเลย แม่งห่วยเกิน ส่วนเจ้า Music Man โอเคครับ ตอนนี้ให้ได้อยู่ถือว่าโอเคเลย อาจจะเพราะว่าเป็นตัว buff ที่มีไม่กี่ตัวในเกมก็ได้ อ่ะ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย